พวกเขาได้บังเกิดใหม่ก่อนที่พวกเขาได้รับบัพติศมาในน้ำ คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ 19 กุมภาพันธ์ เชื่อฟังและกระทำตามพระมหาบัญชา มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 19 เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์
พระเยซูทรงสั่งให้เราบัพติศมาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่มีผู้เชื่อบางกลุ่มไม่ได้ทำตามนั้น มีเพียงการบัพติศมากระทำในพระนามของพระเยซูเท่านั้น จากความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนี้ จึงเกิดหลักคำสอนที่ว่าไม่มีตรีเอกานุภาพ และถ้าการบัพติศมาในน้ำไม่ได้เป็นในพระนามของพระเยซูเท่านั้น ผู้นั้นก็จะไม่ได้รับความรอดนี่คือการสอนที่ไม่ถูกต้องตามหลักข้อเชื่อของพระคัมภีร์ที่ได้ทำให้หลายๆคนหลงทาง การบัพติศมาในน้ำเป็นการแสดงออกภายนอกของการเปลี่ยนแปลงภายในที่เกิดขึ้นในวิญญาณของเราเมื่อเราบังเกิดใหม่ ในพระธรรมกิจการบทที่ 10 ข้อ 44 ถึง 48 โคเนลิอัสและเพื่อนๆของเขาเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และพูดภาษาแปลกๆ ซึ่งพิสูจน์ว่าพวกเขาได้บังเกิดใหม่ก่อนที่พวกเขาได้รับบัพติศมาในน้ำความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างพันธกิจของพระเยซูและการปฏิบัติของคริสตจักรในช่วงแรกเป็นเรื่องง่าย เมื่อเราบัพติศมาในนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะบัพติศมาในพระนามของพระเยซู เพราะว่าความเป็นพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสิ้นดำรงอยู่ในพระกายของพระองค์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 2 ข้อ 9 ดังนั้นการบัพติศมาในนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือในนามของพระเยซูก็ถูกต้องทั้งสอง ตราบใดที่พระธรรมโคโลสีบทที่ 2 ข้อ 9 เป็นที่เข้าใจในผู้ปฏิบัติ นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่พระวจนะของพระเจ้ามักจะสอดคล้องกันเสมอ บางครั้งเราเองไม่ได้ศึกษามากพอ วันนี้ถ้าคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างในพระวจนะที่ดูเหมือนว่าขัดแย้งกัน ให้คุณศึกษาพระวจนะมากขึ้น ทั้งการศึกษาส่วนตัวกับพระเจ้า และใช้เวลาศึกษาพระวจนะร่วมกับผู้นำของคุณ ในพระวจนะมีคำตอบที่สอดคล้องกันในตัวเองเสมอ และสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้สอนเราในวันนี้คือ การที่เราเชื่อฟังและกระทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า จงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์
ให้เราเชื่อฟังกระทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า จงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกเชื่อทุกสิ่งที่พระวจนะได้บอกไว้ ขอให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ และตระหนักในพระมหาบัญชาของพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน